ถุงยางที่ชายไทยส่วนใหญ่ใช้ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่เพราะว่ามันแพงค่ะ แต่เป็นเพราะแอบกระซิบไว้ก่อนนะ เขามีขายเฉพาะแค่ที่ยุโรปเท่านั้นนะคะทุกคน ที่ช็อป Rive Droite Café Paris เท่านั้นนะคะต้อนรับเดือนแห่งความรักนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหญิงชายเนี่ยจะต้องร้องกรี๊ดกันอย่างแน่นอนเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือถุงยางจากแบรนด์ Saint Laurent ค่ะทุกคนค่ะโอ้โห บอกเลยนะคะว่าเขามีมาแบบว่าหลายแบบมากๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไซส์จึงมีแค่แบบ 57 เท่านั้นนะทุกคนนะ แล้วใครเห็นแล้วแบบอยากได้อะไรแบบนี้ค่ะทุกคนอยากจะเอาไว้ใช้หรือไว้สะสมนะ ต้องบอกเลยค่ะว่าลำบากนิดนึงนะคะสำหรับการแบบว่าฝากหิ้วหรือว่าฝากซื้ออะไรแบบนี้ เพราะว่าต้องบินไปไกลถึงฝรั่งเศสเลยนะ แต่มีมองว่าเฮ้ยมันก็คุ้มค่านะคะสำหรับการสะสมค่ะ Saint Laurent condom ปลอดภัยแบบไฮคลาส ต่างจากถุงยางทั่วไปไหม ราคาเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถุงยางอนามัยแบรนด์นี้ค่ะ ออกแบบโดยคุณ Anthony นะคะ ที่อยู่คู่กับ YSL มาตั้งแต่ปี 2016 นะคะ และก็อยู่ในแคมเปญของ The Love Affair ด้วยค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะออกแบบมาเพื่อให้ตระหนักรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรค HIV นะคะ ที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ถือว่าแคมเปญนี้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน และต้องบอกเลยนะคะ ถุงยางอนามัยยี่ห้อนี้เนี่ยราคาเบามากๆค่ะ แค่ 3 ยูโรเท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือแบบประมาณไม่ถึง 100 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คุ้มค่านะคะสำหรับการแบบว่าจะหามาไว้สะสมค่ะทุกคน แต่ทีนี้นะคะต้องแอบกระซิบเลยนะคะว่าเขา confirm มานะคะว่าผลิตจากน้ำยางแท้ๆ 100%ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะให้ความรู้สึกที่แบบว่าบางรัดกระชับแล้วก็แน่นค่ะ ที่สำคัญนะคะเขามีลวดลายแบบว่าหลายลายมากๆด้วยนะคะ มีทั้งลายแบบว่าเป็นลายโลโก้นะคะ แล้วก็มีลายจุ๊บแบบยั่วๆแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะได้มาสะสมหรือว่าไว้ใช้นะคะ ก็อย่าลืมมารีวิวกันด้วยนะคะ แต่สำหรับมินเองคงแบบหุยได้แค่สะสมเท่านั้นแหละค่ะ